โลกมนุษย์เป็นโลกแห่งการสร้างบารมีเมื่อเรามีโอกาสได้กายมนุษย์นี้มาแล้วเราก็ต้องใช้ให้คุ้มค่าใช้เกิดประโยชน์มากที่สุดให้สมกับความยากที่จะทภาพร่างกายนี้มาครอบครอง้ดยการทำความดีให้ถึงพร้อมและล่าเว้นจากความชั่วทั้งหลาย เหมือนกองคาราวานของพ่อค้ามีทรัพย์มากที่ลรเวนหนทางเปรี่ยวอันน่าสะพรึงกลัวเพราะภัยบนหนทางชีวิตในสังสารวัตรนี้เนี่ยมีอันตรายทุกยากก้าวทำผิดทำพลาดนิดหน่อยก็มีสิทธิ์ไปอบายได้ถ้าจะให้ปลอดภยัยก็ต้องงดเว้นจากบาปอากุศลทั้งมวล มาประพฤติขุศลกรรมบทสิบประการหรือพูดโดยย่อคือหมันให้ทานรักษาศีลจเจริญภาวนาโดยเฉพาะการจเจริญภาวนาถือเป็นหัวใจทีเดียวให้ขยันฝึกฝนอบรมใจของเราให้หยุดให้นิ่งไปทุกๆวัน แล้วเราก็จะสมปรารถนานในชีวิตกันนะจ๊ะมีพุทธศาสตร์สนสุภาษิตบทหนึ่งกล่าวเอาไว้ว่าคนพาลเมื่อทำความชั่วย่อมเหิมเกริมที่ได้เห็นความเจริญอยู่ตราบเท่าทีบาปยังไม่ให้ผลแต่เมื่อได้บาปให้ผลคนพาลจึงเห็นว่าเป็นบาแเราได้ประสบทุกข์อันใหญ่หลวง บุคคลใดมาสั่งสมบาปแม้ทีละน้อยทีละน้อยบาปย่อมเพิ่มพูนและย่อมกระทําบุคคลนั้นให้เป็นคนผ่านได้ส่วนมันดิตพึงละจากบาปและมุ่งกระทําที่สุดแห่งทุกข์คนเราเน่ยถ้ายังไม่ได้ไปทําความเชื่ออะไรก็ยังไม่เรียกว่าเป็นคนดีที่สมบูรณ์ เียงแต่อยู่เฉยๆไม่ได้ทำความชั่วเพิ่มขึ้นและก็ไม่ได้ทำความดีที่เป็นประโยชน์อะไรให้กับตัวเองและผู้อื่นต่อเมื่อได้ลงมือกระทำความดีแล้วเท่านั้นจึงจะได้ชื่อว่าเป็นคนดีเพราะได้ละเว้นจากการทำชั่วแล้วตั้งใจทำความดีให้ถึงพร้อมแต่ถ้าจะให้ดีพร้อมดียิ่งขึ้น ก็ต้องทำความดีด้วยใจที่บริสุทธิ์ผ่องใสการเป็นคนดีที่สมบูรณ์ยิ่งจะเกิดขึ้นคือต้องทำให้ครบหลักวิชาทั้งละชั่วทำดีและก็ทำใจให้ใส่ๆถ้าหากในชีวิตประจำวันของเราเราเอาหลักนี้มาใช้ในการดำเนินชีวิตในทุกเรื่องทุกขั้นตอน คือจะทำาไรไรก็แล้วแต่ก็ใครครวญพิจารณาก่อนเพื่อไม่ให้ผิดจากหลักการนี้ชีวิตเราก็จะมีแต่ความสุขความเจริญรุ่งเรืองจะไม่ไปทำผิดพลาดแต่แม้เราจะได้ชื่อว่าเป็นคนดีคนหนึ่งในสังคมถ้าเราไปทำในสิ่งที่ไม่ดีแม้เพียงเล็กน้อยอาจทำใบเพราะความประมาท ละลาจใจคิดว่าเป็นเรื่องเล็กๆน,น้อยๆคงไม่เป็นไรมั้งถ้าหากว่าทำสิ่งนั้นบ่อยๆจนคุ้นเคยชินเป็น,นจินตกรรมก็จะทำให้ใจหมองเป็นมลทินของใจซึ่งมีผลต่อคติที่ไปในเบื้องหน้านะจ๊ะเหมือนผ้าขาวที่มีจุดด่างพร้อยเล็กๆกระจายไปทั่ว ตรงนี้ดูผิวเผินเหมือนเป็นเรื่องเล็กน้อยแต่อย่าลืมว่าน้ำทีไหลยหยดที่ตกลงมาในตุ่มยังสามารถเติมตุ่มให้เต็มได้บาปกรรมแม้เพียงเล็กน้อยก็เหมือนกันมันพอกพูนได้และสามารถฟลิกชีวิตจากคนที่ดีๆอยู่ เอกลายเป็นคนไม่ดีได้บางที่จากที่เคยเป็นบัณฑิตก็กลายเป็นผ่านไปเลยบาปมันมีฤทธิ์มากนะจ๊ะสามารถพลิกดีให้กับกลายเป็นชั่วได้ฉะนั้นต้องคอยระวังบาปไม่ให้เกิดขึ้นและความชั่วแม้เพียงเล็กน้อยก็อย่าได้ไปทำอีกเด็ดขาดพระบรมศาสดา ทรงปรารบเรื่องนี้ในครั้งที่ทรงตรัสเตือนพระภิกษุหกรูปเรียกว่าพระจับพระคีอันได้แก่พระเมติยะภุมมะจกะอัสชิปุณพ,พสุกะปันดุกะและโลหิตกะที่มักจะทำผิดพระวินัยอยู่เรื่อยๆ แม้เรื่องเล,เล็กๆน้อยๆที่ไม่ควรทำท่านก็ทำเพราะดูเบาและไม่สมรวมในความเป็นบันปะชิตรับภิกษุษสงฆ์เพื่อนสหธรรมิกก็ตักเตือนท่านแต่ท่านก็ดื้อเอาแต่ใจตัวแล้วก็ไปสร้างปัญหาใหม่มาเรื่อยๆเป็นพฤติกรรมที่ชักนำไปสู่ความเสื่อม ล่อแหลมต่อใบยภูมิพระผู้มีพระภาคเจ้าพระงทรงเมตตาจึงเรียกมักล่ลาตักเตือนว่าพฤติกรรมนี่นำมาซึ่งความเสื่อมของพวกเธอนี้เ,เหมือนกับพฤติกรรมของนกกระนจากนั้นได้ตรัสเล่าสตะปะตะชาดกซึ่งเป็นเรื่องราวในอดีตชาติ ให้พระจับพระคีและพระภิกษุสงฆ์ทั้งหลายได้รับฟังกันรเรื่องก็มีอยู่ว่าในกรุงสาวัตถีมีกุดุมพีผูม้มั่งคั่งท่านหนึ่งได้ให้ชาวชนบทยืมทรัพย์ไปหนึ่งพันกะหาปันะเพื่อไปประกอบธุรกิจการค้าแต่ในการต่อมากุดุมพีท่านนี้ ได้เสียชีวิตลงพระยาก็ดูแลกิจการแทนและก็เป็นเจ้าหนี้คอยติดตามทวงหนี้ที่เขายืมไปในรายของลูกหนี้ชาวชนบทนี้เนะี่เธอก็ให้ลูกชายซึ่งกำลังอยู่ในวัยหนุ่มไปตามทวงหนี้เพราะเธอไม่ค่อยสบายและลูกหนี้ชนบทก็อยู่ห่างไกลมาก ้อใช้เวลาในการเดินทางหลายวันจึงจะไปถึงในระหว่างที่ลูกช้างเธอกำลังเดินทางไปนั้นอาการป่วยไข้ของเธอก็หนักมากและในที่สุดก็ได้เสียชีวิตลงแต่ก่อนตายเธอยังห่วงทรัพย์ที่หมายว่าจะได้จากการทวงหนี้และก็ห่วงลูกชายด้วยจึงทำให้ตอนใกล้สิ้นใจ ใจของเธอหมองแล้วไปเกิดเป็นสุนัขริ้งจอกลูกชายเมื่อตามไปทวงทรัพย์ได้แล้วขากลับจะต้องเดินทางลัดป่ายใหญ่ซึ่งตนไม่เคยทราบมาก่อนว่าในดงนี้เนะี่ยเป็นที่อยู่ของโจรห้าร้อยในขณะที่กำลังจะเข้าสู่หนทางเปลี่ยว สุนัขจิงจอกที่เป็นอดีตมันดางตัวก็มาดักรออยู่มายืนขวางทางเอาไว้แล้วก็เ,เท้าตะกุยดินหเห่ามันก็จะบอกสัญญาณให้ทราบถึงอันตรายข้างหน้าแต่มานพหนุ่มก็ไม่ขอดใจแล้วก็ไม่ได้เฉลียวใจซ้ำยังกลับคิดว่าสุนักตัวนี้เนี่ยเป็นตัวอับประมงคลมาขวางทางเรา จเจ้าก้อนดินงคว้างใส่เพื่อขับไล่ไปสุนัขก,ก็เลยตั้งหลบหนีไปแต่ก็ยังห่วงใยมานบหนุ่มก็เดินทางเข้าป่าไปเรื่อยๆได้เห็นนกกระนในตัวหนึ่งบินตรงมาแล้วก็ร้องส่งเสียงดังแต่มานบได้กลับเข้าใจว่านกตัวนี้นะ่ะร้องเสียงไพเราะเป็นมงคลแก่เรา จึงหยุดยืนยกมือไหว้ทีหนึ่งแล้วค็ยเดินต่อไปแต่ที่จริงนกตัวนี้เนะี่ยเป็นสายให้กับพวกโจรและก็บินไปบอกพวกโจรให้มาจับตัวมานบหนุ่มพวกโจกรก็รวมกันจับตัวมานบแล้วก็พามาพบกับหุวหน้าโจรซึ่งในชาตินั้นพระโพธิสัตว์สวยบากกรรมเป็นหุวหน้าโจร ท่านกระถามถึงเหตุการณ์ก่อนที่มานพจะถูกจับมาราฟังเรื่องราวโดยตลอดทั้งหมดท่านก็ทราบเรื่องโดยเป็นญาณเฉียบแหลมลึกซึ้งยากที่จะหาใครเทียบได้แล้วก็ได้ก,กล่าวกับมานพบว่าเจ้าน่ช่างไม่รู้อะไรเลยนกกระกนายตัวนี้เป็นสายให้โจรเป็นตัวอันตรายสำหรับเจ้า เขาจะนำเจ้ามาสู่ความหายยะนะจะยังไมายกมือไหว้มันอีกแต่สุนัขตัวที่เจ้าขับไล่ไปนั้นนะ่ะคือดิบมารดาของเจ้านั่นเองนางมาเตือนภัยที่จะเกิดขึ้นกับเจ้าพร้วความห่วงใยตอนนี้นางได้เสียชีวิตไปแล้วแล้วมาเกิดเป็นสุนัขตัวนั้นฉะนั้นเจ้าจงนำทรัพย์ก้อนนี้นะกลับไป แล้วก็จัดการงานศพมารดาของเจ้าเสียเพื่อแสดงความกตัญญูกตเวทีต่อท่านเป็นครั้งสุดท้ายว่าแล้วก็ปล่อยมานพหนุ่มนี้ไปจากเรื่องนี้ก็มีข้อคิดหลายอย่างที่แฝงอยู่ทั้งเรื่องกฎแห่งกรรมความสำคัญของใจในช่วงสุดท้ายตอนศึกชิงพบและเรื่องความฉลาด ในการสอบสวนทวนความจนสามารถรู้ถึงเหตุที่แท้จริงจากผลที่เกิดขึ้นเรื่องการเปนคนช่างสังเกตเรวมทั้งการดูให้ออกว่าใครเป็นพานใครเป็นบัณฑิตเป็นมิตรหรือศัตร,รูนี่ทำไ้ใช่พระโพธิสัตว์มานบหนุ่มอาจจะถูกฆ่าตายหรือถูกชิงทรัพย์ไปแล้ว และข้อที่น่าสังเกตก็คือตอนที่มานบหนุ่มกำลังมีภัยเพราะนบกลัน,นส่งเสียงร้องไพระแต่ว่าเขาดูไม่ออกตรงนี้ก็เป็นอุทาหรณสอนใจให้ราพึงสังวรว่าอย่าได้หลงเคลืบเคลิม้มไปกับคนที่มีวาทศีลฉลาดในการพูดเอาอกเอาใจ จระจบสอพลอช่างพูดช่างคุยรู้จักยกยอปอปั้นยกย่องสรรเสริญให้ระวังให้ดีเพราะอาจชักนำเราไปในทางเสื่อมเสียได้ต้องตั้งสติใช้ปัญญาไม่เช่นนั้นเราก็จะต้องมาช้ำใจกันในภายหลังหรืออย่างสุนัขที่เห่ามานบนั้น ซึ่งมันอาจจะดูเหมือนหยาบคายรุนแรงแต่ว่าจริงใจปรารถนาดีตรงนี้ก็ต้องแยกแยะให้ออกซึ่งการที่เราจะมีปัญญาลึกซึ้งแยกแยะถึงขั้นนั้นได้ก็ต้องมีสมาธิดีมีใจละเอียดซึ่งก็ต้องฝึกสมาธิให้มากๆเพราะสมาธิเป็นบ่อกเกิดของปัญญา และความรู้แจ้งเราจะรู้เห็นอะไรไปตามความเป็นจริงได้แต่เมื่อเราได้เข้าถึงพระรัตนตรัยกันนะจ๊ะในที่สุดนี้หลวงพ่อขอมอวยพรให้ทุกท่านมีแต่ความสุขความเจริญให้ประสบความสำเร็จในชีวิตในธุรกิจการงานและสิ่งที่พึงปรารถนา ให้มีมหาสมบัติจกักรพรรดิตักไม่พร่องบังเกิดขึ้นเอาไว้ใช้สร้างบรมีอย่างไม่รู้หมดสิน้นให้มีสุขภาพพระนาม,มัยที่แข็งแรงมีอายุไขย,ยืนยาวได้สร้างบรมีกันไปนานๆให้ครอบครัวอยู่เย็นเป็นสุขเป็นครอบครัวแก้วครอบครัวธรรมกายครอบครัวตัวอย่างของโลก ให้มีดงมัญญาสว่างสวัยได้เข้าถึงพระธรรมกายโดยง่ายโดยเร็วพลันจงทุกท่านเทินธรรมกายเจดีมณีอนันตจักรวาลอำมหนยสุขทุกสถานปราบนิพานถึงสุขแห่